บันทึกคำขอบคุณบุพการี และผู้มีพระคุณ ยิ่งเราสำนึกรู้คุณมากเท่าไหร่ เราจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งร่ำรวย สำหรับท่านใดที่บุพการีได้ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ท่านตั้งจิตและขอบคุณด้วยประโยคที่รู้สึกขอบคุณท่านอย่างแท้จริง สำหรับท่านใดที่ยังอยู่กับบิดามารดาของท่าน ขอให้ท่านนำคำพูดเหล่านี้ไปพูดกับท่าน นำพวงมาลัยไปกราบและขอพรท่านเพื่อความเป็นสิริมงคล ฉันขอบคุณแม่ของฉันที่มอบชีวิตและจิตใจให้แก่ฉัน ฉันขอบคุณแม่ของฉันที่ดูแลฉันอย่างยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณแม่ของฉันที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ ฉันรักแม่มากนะ ฉันขอบคุณแม่ของฉันที่มอบชีวิตและจิตใจให้แก่ฉัน ฉันขอบคุณแม่ของฉันที่ดูแลฉันอย่างยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณแม่ของฉันที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ ฉันรักแม่มากนะ ฉันรักแม่ของฉัน ฉันซาบซึ้งในทุกสิ่งที่แม่ทำให้กับฉัน ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเป็นคนรวยคนแรกของตระกูล ฉันจะทำให้พ่อแม่ภูมิใจในตัวฉัน ฉันรักแม่ของฉัน ฉันซาบซึ้งในทุกสิ่งที่แม่ทำให้กับฉัน ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเป็นคนรวยคนแรกของตระกูล ฉันจะทำให้พ่อแม่ภูมิใจในตัวฉัน ฉันขอบคุณพ่อแม่ที่ทำให้ฉันเกิดมา ฉันขอบคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงดูฉันจนถึงวันนี้ ฉันขอบคุณอาหารทุกมื้อที่พ่อแม่ทำให้แก่ฉัน ฉันเกิดมาเพื่อเป็นอภิชาตบุตร ฉันตัดสินใจที่จะเป็นคนรวยคนแรกของตระกูลฉัน ฉันขอบคุณพ่อแม่ที่ทำให้ฉันเกิดมา ฉันขอบคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงดูฉันจนถึงวันนี้ ฉันขอบคุณอาหารทุกมื้อที่พ่อแม่ทำให้แก่ฉัน ฉันเกิดมาเพื่อเป็นอภิชาตบุตร ฉันตัดสินใจที่จะเป็นคนรวยคนแรกของตระกูลฉัน ขอบคุณพ่อแม่ที่มอบลมหายใจอันมีค่าให้กับฉัน ขอบคุณอาหารที่พ่อแม่ทำให้ฉันทาน ทำให้ฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ฉันจะดูแลร่างกายและจิตใจของฉันให้ดีที่สุด ขอบคุณพ่อแม่ที่มอบลมหายใจอันมีค่าให้กับฉัน ขอบคุณอาหารที่พ่อแม่ทำให้ฉันทาน ทำให้ฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ฉันจะดูแลร่างกายและจิตใจของฉันให้ดีที่สุด ขอบคุณพ่อแม่ที่มอบลมหายใจอันมีค่าให้กับฉัน ขอบคุณอาหารที่พ่อแม่ทำให้ฉันทาน ทำให้ฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ฉันจะดูแลร่างกายและจิตใจของฉันให้ดีที่สุด ขอบคุณพ่อแม่ที่ส่งฉันเรียนหนังสือ ขอบคุณพ่อแม่ที่มอบปัญญาให้แก่ฉัน ฉันจะใช้มหาปัญญาของฉัน สร้างฐานะและความมั่งคั่งให้กับวงตระกูล ขอบคุณพ่อแม่ที่ส่งฉันเรียนหนังสือ ขอบคุณพ่อแม่ที่มอบปัญญาให้แก่ฉัน ฉันจะใช้มหาปัญญาของฉัน สร้างฐานะและความมั่งคั่งให้กับวงตระกูล ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ